สวัสดีครับ วันนี้พบกับอ้วนช่างเถอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็ จะนำเอา เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ สอบถามเข้ามายังอ้วนช่างเถอะนะครับว่า น้ำมันเครื่องเนี่ยควรจะเปลี่ยนถ่ายสักกี่กิโลนะครับ แล้วก็ควรจะ ดูยังไงนะครับว่า น้ำมันเครื่องมันพอดีหรือไม่พอดีมันขาดยังไงมันเกินยังไง แล้วไอ้ที่มันเกินเนี่ยมันมีผลเสียยังไงนะครับไอ้ที่มันขาดเนี่ย แล้วมันทำให้เครื่องมีปัญหาอะไรนะครับวันนี้อ้วนช่างเถอะก็จะพา เอฟ ซี เนี่ยนะครับ มาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้กับ เอฟ ซี ฟังก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยนะครับว่าเราควรจะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยกี่กิโลดีนะครับ ครับตัวน้ำมันเครื่องที่เราจะเอามาใช้นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างดีหรืออย่างไม่ดีก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะมีอายุการใช้งานของมันพอสมควรนะครับ ทีนี้ว่าถ้าเกิดเราใช้น้ำมันเครื่องอา อย่างดีหน่อยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าดีจริงหรือไม่จริงขนาดไหนนะครับ ก็คืออย่างดีที่ว่าเนี่ย นะครับก็คือ อมันอาจจะทำให้การสึกหรอของเครื่องยนต์ของเราเนี่ยอายุการใช้งานก็อาจจะยาวขึ้นอีกหน่อยนะครับ แต่ว่า อยากจะบอกให้กับ เอฟ ซี ได้เข้าใจว่า มันจะมีวงรอบการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่เหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่า น้ำมันเครื่องอย่างดีของคุณเนี่ย ที่ว่ามันทำให้มันดี กว่าน้ำมันเครื่องเกรดทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าไอไอการสึกหรอของเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะยังคงเดิมนะครับก็อาจจะยังมี แต่ว่าอาจจะมีน้อยหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไอการสึกหรอของมันเนี่ยมันก็จะมีพวกเศษ โลหะต่างๆเนี่ยผสมมากับน้ำมันเครื่องนะครับ พอผสมมากับน้ำมันเครื่องปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา บอกว่าเอ้ยเปลี่ยนให้มันยาวขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ตัวน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็จะผสมกับพวกเศษฝุ่นต่างๆที่โลหะต่างๆที่ผสมกับน้ำมันเครื่องมานี่นะครับ มันก็จะทำให้มันวนรอบกลับเข้ามา ที่ตัวเครื่องยนต์ของเรา บ่อยบ่อยครั้งเข้านะครับก็คือหลายรอบเข้า มันก็จะทำให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยก็มีการสึกหรอเพิ่มขึ้น อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามวงรอบของมันเนี่ยผมคิดว่า เป็นเรื่องที่เหมาะสมที่สุดนะครับ อ่าอย่างสมมติว่าตัวน้ำมันเครื่องทั่วๆไปอาจจะใช้สัก ห้าหมื่น กิโลไอ้ ห้าพัน กิโลเปลี่ยนนะครับ ตัวน้ำมันเครื่องอย่างดีหน่อย ก็ไม่ควรจะเกินสัก หกหรือเจ็ดหมื่นไอ้เจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าถึงมันจะดีขนาดไหน คราบเขม่าต่างๆที่มันผสมกับน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยก็จะกลับมา วงรอบอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นโอเคคุณใช้น้ำมันเครื่องอย่างดี ก็จะทำให้ระบบกลไกในเครื่องยนต์ของเราเนี่ย มัน สะอาดแล้วก็การทำให้การสึกหรอของมันก็อาจจะลดลงนะครับแต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่ เราก็ควรจะเปลี่ยน ตามวงรอบของมันการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามวงรอบของมันนะครับก็ไม่ควรจะเกิน หนึ่งหมื่น กิโลนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านจำไว้เลยนะครับว่า น้ำมันเครื่อง ไม่ควรจะเปลี่ยนเกินหมื่นกิโลนะครับ ถ้าจะต้องการเซฟ นะครับ ไม่ให้รถของเราเนี่ยเสื่อมสมรรถภาพให้มันเร็วขึ้นก็ อยู่ที่ เจ็ดแปดพัน กิโลนี่เราก็ควรจะเปลี่ยนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องอย่างดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ก็ให้ท่านเปลี่ยนเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับว่า ตัวเกวัดน้ำมันเครื่องเนี่ย มันควรจะอยู่ที่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับตัวน้ำมันเครื่องที่ที่เรา เวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วควรจะอยู่ที่ขนาดไหนนะครับ ตัว สายวัดน้ำมันเครื่องของมันเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อทางวิศวกรเขาได้คำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่า มันมี ต้องอยู่ระดับไหนนะครับก็คือในนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่ามันมี สูงสุดแล้วก็ต่ำสุดนะครับ ก็คือถ้าสูงสุดเนี่ย ไม่ไม่ควรจะเกินสูงสุดเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าการที่เราเติมน้ำมันเครื่องที่มัน มันเกินจากที่เขากำหนดไว้มันมีผลเสียไหม มันก็ไม่มีผลเสียมากมายเท่าไหร่ครับแต่ว่ามันทำให้เราคล้ายๆกับว่าสิ้นเปลือง ไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับเพราะว่าการที่คุณเติมน้ำมันเครื่องให้มันเยอะเกินไปนะครับหนึ่งนะครับ ทางวิศวกรเขาบอกว่ามัน มันมันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปเติมน้ำมันเครื่องให้มันเยอะขนาดนั้น เพราะว่าการที่เติมเยอะเกินไปหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วง เครื่องยนต์นะครับกระบอกสูบกับแท้งก้นแท้งข้างล่างเนี่ยมันจะมีพื้นที่อยู่ นะครับถ้าเกิดว่าคุณเติมน้ำมันเครื่องมากเกินไปก็เท่ากับว่า พื้นที่ด้านล่าง ช่วงว่าง ระหว่างลูกสูบกับตรงแท้งเนี่ยมันจะมีน้อยจนเกินไป มันก็จะทำให้แรงอัดของกระบอกสูบเนี่ยนะครับ มันไม่สมบูรณ์นะครับก็จะทำให้เครื่องมันเนี่ย อืด นะครับก็เท่ากับว่า มันเครื่องมันจะอืด นะครับแต่ว่า เราก็อาจจะไม่สามารถที่จะ พิสูจน์ได้อย่างแน่ชัดเท่าไหร่แต่ว่าความรู้สึกของเราอาจจะเป็นไปได้นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเอามันต่ำ กว่า มันจะดีไหมนะครับการที่มันเครื่องที่มันต่ำกว่าก็จะไม่ผลดีเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าทำให้เครื่องมันพังหรือเปล่านะครับถ้าเป็นช่วงสั้นๆนะมันไม่พังหรอกครับแต่ว่าระยะยาวมันจะพังนะครับเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าระยะยาวของมันปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันเครื่องของเราเนี่ย เสื่อมคุณภาพเร็วมากขึ้นกว่าเก่านะครับเพราะว่าตัวน้ำมันเครื่องที่มันมีน้อยมันก็จะทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันร้อนมากขึ้น พอน้ำมันเครื่องมันร้อนมากขึ้นปุ๊บเนี่ยก็ทำให้น้ำมันเครื่องมันหมุนเวียนอยู่ในตัวเครื่องยนต์เนี่ย มันมีความไวมากขึ้นพอความไวมากขึ้นก็ทำให้ความร้อนมันเพิ่มขึ้นพอความร้อนเพิ่มขึ้นเนี่ยการสึกหรอของเครื่องยนต์ของเราก็จะสึกหรอได้เร็วกว่าเก่านะครับเพราะฉะนั้น ทางถ้ามันต่ำกว่าตัวนี้ขึ้นมาไม่มีผลดีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะให้มันต่ำกว่าขีดนะครับแล้วก็ไม่ควรจะให้มันเกินกว่าขีด ถ้าอยู่ในระดับนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ คือเราอย่าไปสนใจเลยนะครับว่า รถของมันเนี่ย ต่ำกว่านี้ เป็นยังไงสูงกว่านี้เป็นยังไง ทางวิศวกรเนี่ยเขาได้คำนวณออกมาแล้วว่ารถถ้าอยู่ระดับนี้ถือว่าเป็นระดับที่ปลอดภัย หมายถึงว่าเครื่องยนต์ของมันเนี่ยได้มาตรฐานนะครับแล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณทำมากกว่านะครับหรือน้อยกว่าอย่างนี้ คือถ้ามันมากกว่า โอเคมันมันอาจจะทำให้อะไรก็ไม่มากขึ้นเท่าไหร่แต่ว่าผลเสียของมันก็ยังมีอยู่นะครับถ้ามันน้อย อันนี้มีมากกว่านะครับถ้ามันน้อยเนี่ยทำให้น้ำมันเครื่องมันร้อนเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทางวิศวกรเขาได้คำนวณออกมาแล้วนะครับว่าต่ำต้องไม่ควรต่ำเส้นนี้สูงก็ไม่ควรจะสูงกว่าเส้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นการเติมน้ำมันเครื่องนะครับรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับเขาทางวิศวกรเนี่ยเขาได้คำนวณออกมา แล้วนะครับว่าควรจะใช้น้ำมันเครื่องอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เรา อย่าไป เก่งกว่าวิศวกรเขานะครับ ให้เราทำตาม ที่เขากำหนดไว้เนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าคุณจะใช้น้ำมันเครื่องที่ เกรดที่มันดีกว่า ก็โอเคครับมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้น้ำมันเครื่องที่ ต่ำกว่าไม่ควรทำนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยเราต้องศึกษาให้ดีๆนะครับว่า รถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อควรจะใช้น้ำมันเครื่อง เบอร์เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเราใช้เบอร์ไม่ถูกเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เครื่องของคุณมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อของมันเนี่ยเขาจะมีกำหนดอยู่นะครับว่า มันจะต้องใช้น้ำมันเครื่อง ดับเบิลยู ที่เท่าไหร่ นะครับมันท่านดูด้านข้างนะครับมันจะมี สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ อ่า ยี่สิบ สามสิบ อะไรพวกนี้ท่านก็ให้ดูแล้วกันนะครับว่ารถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อของมันเนี่ย มันใช้ อ่า number เท่าไหร่นะครับท่านใช้น้ำมันเครื่องที่ตรงเบอร์ของมันนะครับแล้วปริมาณที่มันตรงจากนี้ไม่มีไม่มีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ ครับท้ายคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่า เอฟ ซี หรือว่าผู้สนใจงานช่างของอ้วนช่างเถอะนะ ดูคลิปนี้แล้ว ท่านมีความคิดเห็นต่าง ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปได้นะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์วิธีคิดกันนะครับ อย่าลืมนะครับอ้วนช่างเถอะก็ มีเบอร์ที่สามารถที่ติดต่อได้นะครับ ก็คืออยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง แปด หก สอง เจ็ด ศูนย์ นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ก็ โทรสอบถามอ้วนช่างเถอะได้ตลอดเวลานะครับ อย่าลืมนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง แปด หก สอง เจ็ด ศูนย์ นะครับ อ้วนช่างเถอะ สามารถที่จะ ให้คำปรึกษาเรื่องรถได้ นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ ปุนปุน